สวัสดีค่ะ สมาชิกขาวันนี้ JC Product มาแล้วนะคะ เอาใจเลยคนที่โอ้โห ตอนนี้ผมเสียหนักมากเลย อยากจะหาแชมพูดีๆ ที่ช่วยในการทำความสะอาดเส้นผมนะคะ และบำรุงเส้นผมของเราเนี่ยแหละ ให้กลับมามีชีวิตชีวาค่ะ แนะนำนี่เลยค่ะ HATCH Anti-hair fall and revitalizing Shampoo นะคะ เป็นแชมพูที่แบบคนที่ผมเสียนี่ต้องใช้เลย ช่วยในการบำรุงเส้นผมนะคะ ที่แห้งเสียสุดๆเลยนะคะ ให้กลับมามีชีวิตชีวาแต่ว่า นอกจากนี้เขายังมีสารสกัดและส่วนผสมนะคะที่ดีมากเลย อย่างแรกนะคะก็คือ Hydrolyzed Keratin นะคะ แล้วก็ Hydrolyzed Silk นะคะสองอย่างนี้เป็นโปรตีนที่สกัดจากธรรมชาติที่จะเพิ่มความแข็งแรงค่ะ สมาชิกขาคือเพิ่มความแข็งแรงให้กับเส้นผม และผสมผสานกับทั้งรากโสมโปรวิตามิน B5 แล้วก็สารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะ ทั้งหมดนี้จะมีทั้งมีเคราตินด้วยนะคะ ที่จะช่วยเสริมทำให้หนังศีรษะของเรานะคะ มีสุขภาพที่ดีและเส้นผมก็แข็งแรงไม่ขาดไม่หลุดร่วงง่ายนะคะแล้วก็ผมเนี่ยจะมีความนุ่มน่าสัมผัสมีน้ำหนักนะอยู่ทรงอย่างเป็นธรรมชาติเอาล่ะ วันนี้จะบอกเลยนะเขาบอกว่า ผมเนี่ยนะคะหรือทรงผมนะคะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราเนี่ยมีบุคลิกที่ดี และช่วยเสริมทำให้เราทำทรงผมแบบไหนถ้าเรามีเส้นผมที่ดี มีการบำรุงที่ดีไม่แห้งเสียแล้วนะคะ จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้ฝากเอาไว้ค่ะกับ HATCH Anti-hair fall and Revitalizing นะคะ ที่ JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านไปช้อปปิ้งกันค่ะ